ได้เวลาเข้าสู่ Trend Studio สตูดิโอที่รวบรวม gadget ล้ำสมัย หรือของเก๋ๆที่คุณต้องมีไว้เพื่อไม่ให้ตกเทรนด์
หากใครที่มีโอกาสมาช้อปปิ้งที่สยาม Discovery ต้องไม่พลาดกับที่นี่ครับ iStudio by Copperwire at สยาม Discovery ครับ คุณจะสามารถมาทดลองใช้งานทั้งเครื่อง Mac รุ่นต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์เสริมได้อย่างไม่จำกัดครับ หรือจะแวะมาสอบถามรายละเอียดวิธีการใช้งานก็ได้ครับ เพราะที่นี่เขาจะมี Mac Genius คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาครับ เมื่อแวะมาอัปเดตเทคโนโลยีไฮเทคกันแล้ว ต้องไม่พลาดกับ gadget เจ๋งๆ ที่เราจะมาอัปเดตกันในวันนี้ครับ
ตัวแรกนะครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับ นักดนตรีที่ชอบเล่นกีตาร์โดยเฉพาะกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ตัวแรก ชื่อว่า iRig นะครับ iRig เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับต่อกีตาร์ไฟฟ้าของเราเข้ากับตัว iPod หรือ iPhone นะครับ โดยวิธีการใช้งาน เพียงแค่เราโหลดแอปพลิเคชัน ที่ชื่อว่า Amplitude นะครับ เข้ามา แอปพลิเคชันนี้จะทำหน้าที่เหมือนกับตัวเอฟเฟกต์ของกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งทำให้ iPhone เนี่ยของเราเปลี่ยนกลายเป็นเอฟเฟกต์กีตาร์ขึ้นมาทันที ต่อไป gadget อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำตัวนี้เหมาะกับคุณผู้หญิงมาก คุณผู้หญิงหลาย ๆ คน ที่ผมเคยเจอนะครับ ลูกค้าเขามีปัญหาตรงที่ว่าเขาไว้เล็บยาวอะไรอย่างนี้ มันเลยทำให้เวลาที่เขาใช้ตัวหน้าจอของ iPhone อะไรเงี้ยมันไม่ถนัด เราก็มีปากกาที่เป็นเรียกว่าเป็น stylus นะครับ ใช้มันแทนนิ้วของเรา ก็สามารถให้เราใช้งานหน้าจอของ iPhone ได้อย่างคล่องนะครับ นอกจากนั้นถ้าเกิดว่า เรามีแอปพลิเคชันวาดรูปนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้วาดรูปได้บน iPhone
ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถแวะมาทดลองใช้งานกันได้ครับที่ iStudio by Copperwire at สยาม Discovery ครับ
วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุด ที่คนไทยและคนทั่วโลกตั้งตารอกับ iPhone 4 ครับ หลายคนคงตั้งหน้าตั้งตารอกับการพัฒนาโทรศัพท์มือถือให้เป็นสุดยอดนวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของคนเรามากที่สุด อยากจะคุยโทรศัพท์แบบเห็นหน้า อยากจะถ่ายภาพจากกล้องโทรศัพท์ให้ชัดๆ อยากจะให้หน้าจอกว้างและมีความละเอียดสูง อยากจะใช้โปรแกรมต่างๆได้อย่างเต็มที่ อยากมีการเชื่อมต่อสัญญาณโทรศัพท์เครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็ว อยากย่อคอมพิวเตอร์ที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพไว้ในฝ่ามือ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงและเป็นไปได้แล้วครับใน iPhone 4 การเปิดตัวด้วยรูปโฉมที่โดดเด่นสะดุดตาที่มาพร้อมกับหน้าจอเรตินาซึ่งถือได้ว่าเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่มีความคมชัดที่สุด สีสดที่สุด และความละเอียดสูงที่สุดเท่าที่เคยมี โดยมีจำนวนพิกเซลมากกว่าจอ iPhone รุ่นก่อนถึง 4 เท่า จึงสามารถทำให้คุณเห็นความคมชัดของตัวอักษรและภาพบนจอด้วยตาเปล่าได้อย่างน่าทึ่งครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ หน้าจอของ iPhone 4 ยังเป็นหน้าจอสัมผัสแบบ Multi-Touch ที่มีขนาด 3.5 นิ้ว ที่เคลือบด้วย Oleophobic เพื่อป้องกันรอยนิ้วมือครับ iPhone 4 ตอบสนองผู้ใช้ทั่วโลกด้วยระบบ Quad Band ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน คุณสามารถใช้งานได้ด้วยเครื่องเดียว หมดกังวลกันทีนะครับ กับการหาเครื่องโทรศัพท์สำรองเวลาเดินทาง แถมยังมีหน่วยความจำที่เพียงพอให้คุณใส่ข้อมูลได้ทั้ง 8 กิก 16 กิก และ 32 กิก ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องด้วยครับ iPhone 4 มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iOS เวอร์ชัน4 ที่มีการพัฒนาโปรแกรมเพื่อง่ายต่อการใช้งานอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็น Multitasking ที่จะทำให้คุณสามารถใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่คุณชอบได้พร้อมกัน แต่ยังคงประสิทธิภาพของการทำงานแต่ละแอปพลิเคชันไม่ให้ช้าลง ไม่เปลืองแบต ซึ่งเป็นรูปแบบเฉพาะของ iPhone เท่านั้นนะครับ การจัดการกับโปรแกรมต่างๆ บนหน้าจอให้รวมเป็นโฟลเดอร์เดียวกัน คุณก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายครับ เพียงแค่คุณลากแอปพลิเคชันตัวหนึ่งมาซ้อนทับอีกตัวหนึ่ง iOS 4 ก็จะสร้างโฟลเดอร์ให้คุณอย่างอัตโนมัติเลยครับ ระบบปฏิบัติการ iOS 4 ของ iPhone 4 สามารถจัดการอีเมลของคุณได้เป็นอย่างดี เพราะคุณสามารถรวมอีเมลจากทุก Account ไว้ใน Inbox ที่เดียวเลยครับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาล็อกอินในแต่ละ Account ให้วุ่นวายเลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ iPhone 4 ยังมีลูกเล่นอีกมากมาย แต่คงไม่มีใครรู้ดีไปกว่า Mac Genius ครับ
ถือเข้ามาอ่าน iPhone ได้ กล้องก็ตัว iPhone Pro นี่จะมากับกล้องด้านหลังนะครับ มีความละเอียดในการถ่ายภาพนิ่ง 5 ล้านพิกเซล มี auto focus ซูมได้ 5 เท่า แล้วก็มี LED flash เพิ่มเข้ามา นอกจากนั้นในการถ่ายวิดีโอก็มี ระบบ ถ่ายวิดีโอได้รองรับความชัดระดับ HD นะครับ ส่วนกล้องด้านหน้าความละเอียดระดับ VGA ตัวนี้ สามารถใช้ถ่าย รูปตัวเองได้ หรือว่าใช้ร่วมกับฟังก์ชัน FaceTime ซึ่งFaceTime นี่มันคือระบบวิดีโอคอลระบบใหม่ของ Apple นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานคือเราเพียงแค่ว่าเรามี iPhone 4 เนี่ยสองเครื่องด้วยกัน ทั้งสองเครื่องนี้ต้องจับ Wi-Fi อยู่ เราก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนเรา โดยที่เห็นหน้ากันและกันได้ โดยตัวเนี้ย สามารถคุยข้ามกันไม่เกี่ยวว่าระยะทางใกล้หรือไกลหรือต้องภายในประเทศเท่านั้น เราสามารถคุยกับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศได้ เพียงแค่มี Wi-Fi เท่านั้น และในการคุยเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าเราอยากให้เพื่อนเราเห็นภาพจากกล้องด้านหน้า หรือกล้องด้านหลังก็ได้
มีลูกเล่นมากมายขนาดนี้ ไม่ต้องกลัวเรื่องแบตจะหมดนะครับ เพราะ iPhone 4 มาพร้อมกับแบตลิเธียม ที่สามารถทำให้คุณเปิดรอรับสายได้นานถึง 300 ชั่วโมง คุยต่อเนื่องได้นานถึง 14 ชั่วโมง ท่องโลกอินเทอร์เน็ตหรือดูวิดีโอได้นานสูงสุดถึง 10 ชั่วโมง และยังสามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องถึง 40 ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อให้คุณหลับไป ตื่นไป เล่นไป แบตก็ยังไม่หมดเลยครับ ด้วยประสิทธิภาพที่ไฮเทค บวกกับลูกเล่นที่มากมาย นี่แหละครับ เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงรัก Mac ครับ คงไม่ต้องบอกนะครับว่าคุณจะสามารถเป็นเจ้าของสุดยอดโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ได้อย่างไร คุณไม่ยอมตกเทรนด์แน่ๆ และตอนนี้คุณป้อมผู้เชี่ยวชาญเรื่องสถิติตัวเลข ก็พร้อมแล้วครับ ที่จะมาให้คุณร่วมพิสูจน์กับความมหัศจรรย์ของตัวเลขใน Number Studio ครับ
สวัสดีครับ พบกับผมป้อมภัทรเดชใน Number Studio กับความมหัศจรรย์และสถิติของตัวเลขได้ทุกสัปดาห์ครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากมีไลฟ์สไตล์เหมือนกับไอดอลของเราในสัปดาห์นี้ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่ท่านผู้ชมส่ง SMS พิมพ์ชื่อจริงชื่อเล่นมาที่ 085 565 6563 ทาง TrueMove จะมอบเบอร์ดีๆ 3 เบอร์ให้กับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราลองไปวิเคราะห์เบอร์ของไอดอลของเราในสัปดาห์นี้กันก่อนครับ และตอนนี้เราก็มาพบกับคุณพะแพงกันนะครับ
สวัสดีคะ
ครับ สวัสดีครับ รบก่วนคุณพะแพงกดหมายเลขมือถือที่ใช้อยู่นะครับ
นี่ค่ะ
นี่นะครับ หมายเลขนี้บ่งบอกถึงลักษณะที่คุณพะแพงเนี่ยจะขับรถเร็วจริงหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ
ขับรถเร็วมาก
ไม่เหลือค่ะ
ถึงมากที่สุด
<laughs> ค่ะ
หมายเลขนี้ยังสามารถบ่งบอกว่าคุณพะแพงเนี่ยเป็นคนพร้อมชน พร้อมชนนี่ไม่ใช่หมายถึงขับรถชนนะ
อ๋อ
หมายถึงว่าทำอะไรเนี่ยอยากได้อะไรต้องทำให้ได้
อืม
อย่างเงี้ยกล้าสู้ เวลาคิดอะไรเสร็จปุ๊บอะไรคือความสุขของคุณพะแพงเนี่ยคุณพะแพงพร้อมที่จะทำสิ่งนั้น
อ๋อ
อันนี้หมายเลขนี้ยังใช้อยู่ไหมครับ
ก็ยัง ไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะเบอร์นี้ค่ะจะแบบจะถึงจะมีอีกเบอร์หนึ่งที่ใช้ประจำ
อ๋อ งั้นรบกวนลองกดหมายเลขอีกเบอร์หนึ่งให้ผมดูสิครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
คือหมายเลขเนี้ยบ่งบอกถึงบุคลิกความเป็นคุณพะแพงที่เห็นเลย คือลุคของคุณพะแพงเนี่ยก็คือเป็นคนที่
อ๋อ ค่ะ
ชอบอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีนะครับพวกอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเทคนิค
อืมค่ะ จะชอบพวก iPod นะคะ
ครับผม
เกมบ้างหรือว่า
เกม
คอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอาจจะเป็นกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบ
อืม อืม ครับผม
ค่ะ
ก็คือหมายเลขเนี้ย มันบ่งบอกถึงว่าบุคลิกที่คือกล้าแกร่งกว่าเดิมจะทำให้คุณพะแพงเนี่ยไม่ค่อยระมัดระวังตัวเดินไปอาจจะเตะโต๊ะเตะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยจริงไหมครับ
อ๋อ ช่วงนี้บ่อยค่ะ
มันคือเกี่ยวข้องกับพวกเรื่องอุบัติเหตุนะครับเล็กๆน้อยๆก็คือถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงและเลขนี้ยังคือ
อืม อืม
มีบุคลิกคล้ายๆกับเลขเดิม ซึ่งมีเลข 3เนี่ยเยอะมากจะทำให้เราแบบขับรถเร็วยังขับรถเร็วอยู่ไหมเอ่ย
อ๋อ จริงเหรอ จริงๆขับรถเร็วมากค่ะ
ครับผม
คือตัวเองเป็นคนที่ชอบเลขสามอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเวลาเราจะซื้อเบอร์โทรศัพท์มันก็จะแบบขอเลขสามเยอะๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าตอนนี้คือถ้ามันทำให้เราวิบัติเราก็เปลี่ยนเถอะ
ครับผม อืม
<laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมควรครับสมควรครับแต่เป็นหมายเลขที่ดีก็คือเป็นหมายเลขที่
ค่ะ ค่ะ
เราจะผ่อนคลายขึ้นจะชิลขึ้นแต่คือ
อื ม
มันจะไม่ราบรื่นเรื่องการงานหน่อย
อืม
แข็งแข็งหน่อย
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะจัดเบอร์
ต้องเปลี่ยน
AD จากทาง TrueMove ให้ดีกว่า
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่สตูดิโอกันครับ เราลองมาดูหมายเลขโทรศัพท์ของไอดอลของเราในสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับหมายเลขโทรศัพท์ของไอดอลในสัปดาห์นี้มีหมายเลข33อยู่ด้านท้ายซึ่งหมายเลข33หมายความว่าเป็นนักปฏิบัติครับ นักปฏิบัติเนี่ยคือเวลาเห็นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีแล้วมักจะชอบกดชอบเล่นชอบทดลองครับซึ่งเป็นเลขที่ดีสำหรับคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์หรือคนที่สนใจในด้านเทคโนโลยีครับจะเก่งในด้านแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ต่างๆเพราะมักจะสนใจในการทดลองลองผิดลองถูกครับซึ่งข้อเสียของหมายเลข33คือเป็นคนที่กล้าพร้อมลุยครับซึ่งจะส่งผลไม่ดีเวลาในการขับรถครับเพราะว่าจะขับรถเร็วครับเป็นอย่างไรบ้างครับตรงกับท่านผู้ชมบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชมที่อยากมีไลฟ์สไตล์ที่เก่งด้านเทคโนโลยีเหมือนกับไอดอลของเราในสัปดาห์นี้ไม่ยากเลยครับเพียงท่านผู้ชมส่ง SMS พิมพ์ชื่อจริงชื่อเล่นมาที่ 085-565-6563 ผมมีเบอร์ดีๆจากทาง TrueMove จะมอบให้ท่านผู้ชม 3 ท่านต่อสัปดาห์ครับ เบอร์เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนผมป้อม Number Studio สวัสดีครับ
สุดยอดเทคโนโลยีเราต้องใช้ให้เป็นถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ใช่ว่ามีไว้เพื่ออวดกันเฉยๆ เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าใน iStudio สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ